สวัสดีค่ะ ขายเองค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำ ของช่วยดีๆค่ะ นั่นคือน้ำมันปลานั่นเองค่ะ ช่วยทำให้ เขียนง่าย แล้วก็ฉลาด แล้วก็ ช่วยทำคณิตศาสตร์ พูดท่องสูตรคูณได้ แล้วก็มีสมองกับการเรียน แล้วก็วาดรูปเก่ง ระบายสีเก่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองน้ำมันปลาให้ฉลาดเหมือนไข่ไปลองที่กิฟฟารีนนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปกินน้ำมันปลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ใครที่มีบุตรหลานอยู่ในช่วงวัยเรียนมันจำเป็นมากที่จะต้องพัฒนาสมองของเขา น้ำมันปลาเนี่ยนะคะ มีผลงานวิจัยรองรับมากมาย ซึ่งหาศึกษาเพิ่มเติมได้ 1-2 เม็ดต่อวันนะคะ ราคาเฉลี่ยแล้วประมาณ 5 บาทนะคะ จะทำให้สมองของน้องเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น จดจำได้ดีขึ้น เมื่อจดจำได้ดีขึ้น ขีดความสามารถในการอ่าน การคิด การเขียน หรือทำกิจกรรมด้านอื่นๆเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ วันนี้กิฟฟารีนผลิตแล้วก็ส่งออกมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก เรามีโรงงานเองนะคะ มาตรฐานเดียวกับระดับโลกนะคะ วันนี้นะคะ อยากให้ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อช่วยกันพัฒนาสมองของน้องๆเรา ขีดความสามารถของน้องๆเรานะคะ พบกันนะคะในคลิปถัดไป อย่าลืมนะคะ ทักมาค่ะ